สอนยื่นภาษีง่ายๆ ไม่เกิน 5 นาที ใครยังไม่เคยยื่นนะคะ หรือยังงงๆอยู่ กด save กดไลค์ ตามไปดูได้เลย อย่างแรกค่ะ เข้าไป search ว่ายื่นภาษีนะคะ หรือยื่นลดหย่อนภาษีก็ได้ แล้วก็เลือกที่หน้าหลักค่ะ กรมสรรพากร คลิกเข้าไปเลย เมื่อเข้ามานะคะ ก็จะมีหลายเมนูให้เราเลือกเลยค่ะ แต่เราเลือกตรงที่ยื่นแบบทุกประเภทค่ะ มันอาจจะมี pop-up ขึ้นมาแล้วก็กดปิดได้เลยค่ะ กดยื่นภาษีออนไลน์ ยื่นแบบออนไลน์นะคะ แล้วก็ใส่รายละเอียดข้อมูลส่วนตัวเข้าไป เมื่อกรอกเรียบร้อยนะคะ ก็จะมีให้ยืนยัน OTP ค่ะ กับเบอร์โทรศัพท์ที่เราผูกไว้ หลังจากนั้นนะคะ ระบบจะพาเรามาที่หน้านี้ค่ะ เราก็เลือกแบบที่เรายื่นได้เลย ของแนนคลิกเป็น 90/91 ค่ะ กดตรวจสอบข้อมูลที่ลิงก์ไว้กับ My Tax Account นะคะ นี่เราก็มาตรวจสอบรายละเอียดก่อนเลยว่าของเราครบถ้วนถูกต้องหรือไม่ แต่ถ้าเกิดว่าไม่ครบถ้วนค่ะ เราสามารถไปกรอกเพิ่มเติมทีหลังได้นะคะ เมื่อตรวจสอบเรียบร้อยแล้วค่ะ ติ๊ก แล้วก็ยื่นแบบโดยใช้ข้อมูลค่ะ มาใส่ประเภทรายได้ของเราค่ะ ก็ยื่นแบบโดยใช้ข้อมูลอีกครั้งหนึ่งค่ะ หลังจากนั้นค่ะ ระบบจะพาเรามาที่หน้านี้เลย เป็นข้อมูลส่วนตัวของเรา กดถัดไป หน้านี้จะมีให้กรอกรายได้ของเรานะคะ ที่ตรงกับ 50 ทวิว่าเท่าไหร่บ้าง แล้วก็กรอกไปได้เลย กรอกรายละเอียดให้ครบทั้ง 3 ช่องเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเงินได้นะคะ หรือว่าจะเป็นภาษีที่ถูกหักหน้าที่จ่าย แล้วก็เลขประจำตัวผู้ที่จ่ายรายได้ให้กับเราค่ะ เมื่อเรากรอกข้อมูลเรียบร้อยนะคะ กดบันทึกข้อมูลได้เลย เรียบร้อยแล้วกดถัดไปได้เลยค่ะ ส่วนถัดไปค่ะจะเป็นส่วนของการลดหย่อนค่าลดหย่อนที่เราลิงก์กับ My Tax Account นะคะ ถ้าถูกต้องแล้วนะคะ ก็กดถัดไปได้เลย แต่ถ้าไม่ถูกต้องนะคะ สามารถกลับมาแก้ไขรายละเอียดต่างๆในนี้ได้ค่ะ หัวข้อที่ 4 ค่ะ เป็นหัวข้อการตรวจสอบข้อมูล เราสามารถตรวจสอบข้อมูลได้เลย แล้วก็ติ๊กว่าต้องการขอคืนภาษี แล้วก็เลือกได้เลยว่าจะบริจาคให้พรรคการเมืองหรือไม่ แล้วก็กดถัดไป ต่อไปเป็นขั้นตอนนำส่งเอกสารนะคะ เราสามารถกดตรงนำส่งเอกสารได้เลยนะคะ แล้วก็ไปเลือกได้เลยค่ะว่าเอกสารที่เราใช้มีอะไรบ้าง เมื่อแนบเรียบร้อยนะคะ กดบันทึกนำส่งเอกสารค่ะ เท่านี้สรรพากรก็จะได้รับเอกสารที่เราแนบไปเรียบร้อยแล้วค่ะ เท่านี้ก็ถือว่าเป็นอันเสร็จขั้นตอนนะคะ ถือว่าไม่ยากเลยใช่ไหมคะ ถ้าใครติดปัญหาตรงไหนลองทักมาพูดคุยสอบถามแนนได้เลยนะคะ